งานนี้ครับ ปลาตัวนี้เยอะสองคนครับ ไม่รู้ยี่ห้อไหนครับ เดี๋ยวได้เห็นตัวเร็วๆนี้ครับ รอแล้ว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 แฮมถ่ายไว้เดี๋ยวพี่ขอทับ
ไม่ไหวครับปวดแขนครับ
พันพี่แชมป์ครับมาเน็กสามพันครับเบรกออก
เดี๋ยวมันต้องลงอีกพอมันขึ้นมา
เสียลอกเลยครับ
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
เบรกออกเสียลอกเลยครับ ชิบปลาเลยวะว่ายเบียร์ไหม อาเบียร์
แขนแข็งครับ
เชี่ย
โอ้ยสัตว์ ตัว
หอบแล้วครับ
ไหน
ว่าแล้ว
สับสับอย่า บอกอย่าเพิ่งสับอย่าเพิ่งสับไหนเอา
เป็นตัว
เบนครับเบนครับ โอ้ย
อ้าวสับมา
เบช้ำเสียเลย
เปิดแทบไหมวะ
เอาน้ำลดดิเอาน้ำลดดิ
อย่าไปเลยเฮียบอกอย่าเพิ่งไป โอ้ยเฮียเหนื่อยก็ เหนื่อย ไอ้ไหนสับปีนะ ไหนเฮียไปเร็ว
เรือโยกครับ
เอามาขึ้นมา ขึ้นแล้วไหนอย่าเพิ่ง ช่วงสับปีกโอ้ยสับหัว
ร้อย โอ้